สวัสดีค่ะ วันนี้มีแดดค่ะ มีแดด ออกมาเดินเล่นรับแดดสักหน่อย แถวนี้เป็นสวนสาธารณะ เป็นที่ปั่นจักรยาน ตั้งแต่เข้าหนาวยังไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะ หลายเดือนแล้ว วันนี้มันมีแดด ก็เลยลองเดินเข้ามา มีคนออกมาเดินเยอะมาก สวยมาก เย็นสบาย มันเย็นชื่นใจจริงๆนะ เย็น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  หายใจโล่ง แถวนี้หน้าร้อนจะมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ ก็ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโล เดินเข้ามานี่ก็หลายโลอยู่ บ้านก็โซนนี้สวยๆทั้งนั้นเลย มาถ่ายบรรยากาศหนาวๆในแคนาดาให้ดูนะคะ ไม่มีตากล้อง อยากจะถ่ายรูปตัวเองจัง ตั้งแล้วก็ล้ม ตั้งแล้วก็ล้ม จะมีก้อนน้ำแข็งเนี่ย ไม่มีตากล้อง สวัสดีค่ะ มาถ่ายบรรยากาศหนาวๆในแคนาดาให้ดูนะคะ Snow, snow, snow.
เมื่อกี้มีคนหน้าคล้ายๆคนไทยเลยนะ แต่ก็ทัก bonjour เป็นภาษาฝรั่งเศส แต่หน้าก็คล้ายๆคนไทยมากเลย แถวบ้านเมื่อกี้เห็นขับรถก็เหมือนคนไทยมากเลย สวยมาก ตั้งแต่เข้าหนาวมาหลายเดือนไม่เคยเดินมาเลยเนี่ย นึกว่าไม่มีคนเดิน นึกว่าไม่มีใครเขาดันหิมะ งามมาก อันนี้ต้นอันนี้ก็จะป่งแล้วเนี่ย จะป่งดอกป่งใบแล้ว แตกยอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลุยไปตรงนี้ดูนะ เนินตรงนี้ มีคน ไปตามรอยเท้าเขา พ่อใหญ่ไม่อยู่วันนี้พ่อใหญ่ไปทำงาน หิมะหนานะเนี่ย เนินตรงนี้นาซัมเมอร์เคยเดินขึ้นมาอยู่ กับพ่อใหญ่ หนาวหนาว เย็นสบาย สวยมาก ไม่มีที่ตั้งกล้องอยากถ่ายจังเลย ตรงนี้ตอนหน้าซัมเมอร์มันมีน้ำเนี่ย มาเดินเลาะป่าคนเดียวนะคะ ป่าหิมะ ป่าหิมะ แต่ฉันจะออกไปตรงไหนไม่มีทางคนเข้ามาเลยหา หิมะท่วมรองเท้าแน่ๆ บรรยากาศ บรรยากาศ แดดสวยมากวันเนี้ย โอ้ย เล่นเอาซะเหนื่อยเลย เขากั้นรั้วด้วยนะ <laughs> กับพ่อใหญ่เคยมุดรั้วปั่นเข้าไปปั่นจักรยานข้างในเนี่ย โอ้ย อยากมีตากล้องจัง เดี๋ยวหาที่ออกถนนกันนะ ไปไม่ได้ท่วมรองเท้าแน่ๆเลยเนี่ย ไม่ได้ดูหน้าดูเงาเดินก็พอแล้วเนาะ เหนื่อยเลยเดินหลายโลแล้วค่ะ 4-5 กิโลแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ออกไปถนนได้ไหมเนี่ย สักหน่อย สักหน่อย ตื่นอยู่ใต้ต้นไม้ ที่เขาเดินเดินกันก็มีรองเท้า รองเท้าที่เขาเดินกับหิมะน่ะ ไอเรามีบูท บูท บูทธรรมดา ลึกลึกลึกจะจมบูทแล้ว ลึกลึกลึก นะ เดินตามรอยเท้าก็ดีค่ะ ดูความลึก เดินกลับดีกว่า มาไกลแล้ว เดี๋ยวอ้อมไปทางโน้นไกลอีก บ๊ายบายนะคะ ที่นี่แคนาดาค่ะ วันนี้อากาศดี อากาศดี มีแดด คนออกมาเดินกันเยอะเลย บ๊ายบายค่ะ